หารบ้านปูลูเด้อค่ะเด้อมาดูร้านค้านะคะนี่อยู่ข้างๆเวทีพี่น้องจ๋ามาอุดหนุนเด้อค่ะเนี่ย นี่อยู่ข้างๆเวที มาเบิ่งค่ะ ดูสถานที่วันนี้ฝุ่นเยอะอีกแล้วอีหลาแห่งบ่สำบายอยู่ อีหลาอาอายแห่งบ่ค่อยสบายเพิ่นนั่นไปถือขี้ฝุ่นสองมื้อติดกันเมืองอยู่โนนไทยก็เป็นฝุ่นแบบนี้แหละครับพี่น้องฝุ่นแบบนี้เราเวลาพี่น้องเต้นหนาไปที่มันก็ไง บัดนี้ไงบัดนี้ไงขึ้นไปตะทั้งหันหมอลำเด้อค่ะ สวัสดีบ่าวเบิร์ดนครินทร์ค่ะแอดมินหนุ่มรูปหล่อหมอลำเสียงวิห่กนะคะ
รอบสองสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นี แม่ไฟไลฟ์สดป่ะครับนี่
แมนค่ะ
แม่ไฟไลฟ์สดพี่น้องอันนี้ก็เพิ่งไลฟ์พี่น้อง ไลฟ์สดครั้งที่สามแม่เมื่อกี้ผมมีเสียงครับ
ไลฟ์สดไฝทองแฟนเพจ
ครับผมสวัสดีรอบสองจ้าสวัสดีครับผมได้ยินเสียงชัดเจนโอเคครับผม
งานฟรีค่ะงานเจ้าภาพค่ะ
งานฟรีเด้อพี่น้องเด้อบ้านปูลู
งานเจ้าภาพ
บ้านปูลูตำบลบ้านเชียงหนองหานอุดรธานี
สอดแจ้งค่ะงานฟรีสอดแจ้งค่ะมาเลยค่ะ งานฟรีสอดแจ้งวันนี้เรามีกลุ่มปิดด้วยเหรออ๋อมีกลุ่มปิดด้วยแม่ อีแม่มาอีกแล้วมื่อนี้บ่เอาเด้อของฝากนะ ฝากดูไรก็เกรงใจ
เป็นหยังมื้อนี้บ่ได้มาพอดีได้มาหน่อย
แม่อัมพรอีแม่อัมพรสุธรรมราชพี่น้องไปติดตามเพจอีแม่นะเด้อแล้วสิบอกวิธีเฮ็ดขนมนางเล็ด
ค่ะ จ้า
เราเฮ็ดขนมนางเล็ดเอง
พร้อมสอนพร้อมบอก
ตั้งแต่นึ่งข้าวจนถึงสายข้าวจนถึง่ตากจนถึงทอด
ใช กำลังหาพ่อรอง
จนถึงโรยน้ำตาลพี่น้องอยากได้สูตรอยากได้เคล็ดลับไปติดตามอีแม่พรแม่
ค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งหน้าแม่ก่อนเพิ่นจะได้จำได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฟซบุ๊กแม่ชื่ออัมพรสุธรรมราช
สุธรรมราชค่ะ
นะคะ มาอย่างไรก็หาบหอบไม้ลูกให้เต้าจักอีหยังเนี่ย
อันสัตว์
มาเบิ่งจังซี่กับเขากุ้มพร้อมเด้นี่เขากุ้มไปแต่ว่ามานั่งเบิ่งเด้นี่
เขาแล้วเขาแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว
นั่น เขาแล้วแต่ว่ามานั่งเบิ่งหน้าฮ้านนี่เอาหมู่เจ้าเงืดบ่
เข้ามาหนาห้านพร้อม
ทั้งเขากุ้มทั้งมานั่งเบิ่งเนี่ย
อันทักเบิ่งกันว่าอันเพิ่นปูสาดไว้ให้อยู่ไส
อีแม่ผู้ใดปูให้ค่ะ
อันว่าร้องว่าซั่น
อ๋อพอร้องนั่นเดี๋ยวพอร้องอยู่ขั้วนั่น
เจ๊ไปถามก่อนเถอะ
อีแม่ย่างไปหาเราอยู่ขั้วก็ได้
จ้าจ้า
นายตะขี้ฝุ่นนี่แล้ว
แม่นสิได้อันกลับไปเอาของอยู่พอดีสิได้เอาแมสมาใส่
แม่นเฮาอยู่สุขภาพเฮาดีๆอยู่มาถือฝุ่นสิก็เป็นหวัดเป็นจามเขาเลยดิจะเป็นจังได
แต่ว่าหนูยังบ่
อีแม่ดอมว่าบัดนี้แม่พรแม่ดอม
โอ้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักเข้าหาได้ค่ะ
เมื่อนี้หมอลำเสียงวิหกแสดงอยู่บ้านปูลูอำเภอหนองหานเด้อค่ะเด้อบ้านปูลูอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีงานเจ้าภาพชมฟรีสอดแจ้งจ่างป่างนะคะ เดี๋ยวแม่ไฟไล่ให้เบิ่งจะเข้าแม่ไฟก็สิไปทำธุระแล้วเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางเพจหลักเพิ่นไล่ ทางน้องเบิร์ดทางเพจหลักเพิ่นกำลังไล่สถานที่กว้างดีดีใครมันเป็นสนามหญ้านี่สุดยอดเลยพี่น้องแต่ว่าเป็นที่ที่เพิ่นเกตออกแม่ค่ะเกตหญ้าเกตไม้เกตหยังออกมันก็เลยเป็นดินล้วนๆแม่ค่ะ พอเป็นดินล้วนๆแล้วบัดนี้ก็สิง่ายเด้บัดนี้ ไงก็สร้างมันถอเข้ามามวนน้ำกันมาโลด แม่หน่อยค่ะแม่อัมพรเดินไปครัวแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมไลฟ์สดแม่ไฝทุกวันทุกวันค่ะแม่ไฝก็สิไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าพญายมากสิปลดบล็อกให้ความมีคนแนะนำมาว่าให้ไลฟ์สดติดต่อกัน หลายๆวันนะคะ เพจนี้เป็นเพจที่ผู้ติดตามหลายที่สุดของแม่ไฝค่ะผู้ติดตาม 210,000 กว่าคน นะคะผู้ติดตาม 210,000 กว่าแต่เพจโดนปิดเพราะว่า มันบอกว่าเราทำผิดกฎชุมชน ทั้งที่เราไม่ได้เอาคลิปใครมาเลยแม่ไฝถ่ายเองทั้งหมด ไลฟ์สดเองถ่ายเองทุกคลิป นะคะ สวัสดีพระเอกป๋องกิตติชัยนะคะป๋องกิตติชัยเสียงวิหกนะคะฝากพี่น้องติดตามพระเอกป๋องด้วยนะคะลูกหลานพี่น้องชาวบ้านปีปทุม อีแม่ดอมมาเด้อมาเด้อแม่เด้อแม่ดอม ทาง จ๋า ทางกาฬสินธุ์นั่นหนาวบ่แม่อีแม่ กาฬสินธุ์หนาวบ่ มื้อนี้เวทีดูเด่นเป็นสง่าเลยเพราะว่าเวทีอยู่โน่นๆ หมอลำกับธรรมชาติจังน้อยก็สิมีกองไฟขึ้นข้างๆนี้เพราะว่าเพิ่นเอาฟืนมาเตรียมไว้แล้ว <laughs> นี่เด็กกองฟืนเขาเจ้าน่ะ สวัสดีพระเอกไซมอนปกรณ์จะไปไหนลูกั
สวัสดีคร บไปซื้อของข้างหน้าครับ
ไปไหนครับ
ไปซื้อแนวกิน
อ๋อ ฝากพี่น้องติดตามเพจลูกชายเนี่ยเด้อค่ะน้องไซมอนเด้
ครับ
อ ไอ้แม่ว่า14-15 องศาคือกันได้แม่แต่ว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยบ่ทันได้หนาว นี่ฟืนเขาเจ้าเอามาไว้ถ้าดังฝิง อีพอจะได้หยังกิน
กับห้องแม่ฮะ
เอาเนี่ยกินขั้วกำลังสิฮ้อนๆแล้วเด้ล่ะ
ก็จะกินนับจบ
จ้า
มันบ่ช่วง
จ้า เอาแสบๆพ่อ
เดี๋ยวเป็นเอื้อคือเอื้อคือยังมัดมือรถ
มื้ออื่นเขาจะไปนอนใส่พ่อ
หน้างานครับ
โอ้
ว่าหน้างานมาสั่น
จ้า
บอดว่า
อันนี้คือข้างหลังนะคะเมื่อกี้ดูข้างหน้าบัดนี้มาดูข้างหลังนะคะเดี๋ยวแม่ไฟสิเศร้าไล่แล้วเพราะว่าลูกไส้โทรมา เลยบอกเพิ่นว่าแม่ไล่สดอยู่ว่าซั่นดอก ลูกไส้หัวเกี่ยวหัวแหวน หมอลำกับธรรมชาติค่ะวันนี้ หมอลำเสียงวิหกของเราแสดงอยู่ที่บ้านปูลู อำเภอหนองหานพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะแต่ยัง เหลือแสงสีทองเหลืองอลาม สวยงามอยู่ข้างหลังนะคะ เอาไอสตอตัวนี้ รถบัสไอสตอ เอาพี่น้องแม่ไฝขออนุญาตลาพักไปก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ชมบรรยากาศแบบนี้ทุกวันทุกวันถ้าไม่ติดธุระจริงๆ ถ้าไม่มีเสียงเพลงฝรั่ง ถ้าบ่มีเพลงลิขสิทธิ์นะคะก็สิมาไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ซุมื้อสำหรับมื้อนี้แม่ไฝขออนุญาตลาไปก่อนเด้อไปเบิ่งเพจหลักเด้อบัดนี้เด้อบ่าวเบิร์ดกำลังไล่เพจหลักอยู่ค่ะ เพจหลักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรจะลืมเข้ากลุ่มน้ำกันเด้อมวนๆเด้อบ๊ายบาย